เช้าวันนี้นะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงปล่อยพันธุ์ปลา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรีกรุงเทพมหานคร ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมประมง พร้อมด้วยข้าราชการกรมประมง เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดลงในแม่น้ำเจ้าพระยา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับพันธุ์ปลาน้ำจืดที่กรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เป็นพันธุ์ปลาไทย เก้า ชนิดได้แก่ ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทย ปลาโพง ปลาหมอไทย ปลากราย ปลากระแห ปลาสร้อยขาว และปลาบึก รวมทั้งสิ้น ห้าแสนเก้าหมื่น ตัว และปลากระเบนเจ้าพระยา ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางลำตัว หนึ่งจุดห้า เมตร จำนวน หนึ่ง ตัว